น้ำตาลกรวดใส่เลย น้ำตาลเยอะ น้ำตาลเยอะไม่เยอะไม่ดี ดูใช่ไหม มีคนทำให้ดูนะจำเอาไว้ วันนั้นเด็กคนอื่นนะเขาไม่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 มีใครได้ได้ได้ดูอย่างนี้หรอก ไม่เห็นหรอก เนี่ย ไม้จิ้มฟันจิ้มอันที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ย จิ้มแถบหนึ่ง นี่ จิ้มอย่างนี้นี่ จิ้มแค่นี้เนี่ย เนี่ยจิ้มแค่นี้ แล้วพอยาพอยายัดทางนี้ใช่ไหมมันก็ติดทางโน้นอ้าวไอ้จิ้มกันอีก จิ้มมันอื่น
เอาเก้าอี้หันไปนั่งดีๆลืม
เนี่ยอยู่ว่าพอจิ้มแล้วมันกั้นอะไรไหมล่ะ พอยายใส่ลงไปเนี่ยมันจะกั้นนี่มันจะไม่หลุดออกมา พอยายใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เสียบตรงนี้อีกที เวลาต้มแล้วมันจะไม่ทะเลออก
ไม่อะไรนะ
ไม่ทะเล พอ พอนั่น
ไม่ทะเล
ไม่ทะเลออก
ไม่ทะเล
ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราไม่เอาไม้เสียบอ่ะ มันจะเล็ดออกมา
นะ
มันจะหลุดออกมาเอาเสียบ ผมเผากับลุงกำลังฝรั่งมาทำงานละบุผมให้ดี ถ้าอย่างนี้อย่างนี้ไม่ต้องเสียบไอ้แถบนี้มันเล็ก ไอ้แถบนี้ไม่ต้องเสียบเสียบแถบเดียวพอยายเต็มแล้ว เสียบเลยใส่หม้อไปหย่อนใส่หม้อไป ระวังโดนหม้อ อืม เนี่ยเสียบแบบเนี้ยเสียบแล้วก็ใส่ไป ปวดหลังที่บ้านเลย เสียบกันนี้ ฝรั่งเสียบเป็นมิลเสียบเป็นมิลเนี่ย มันจะได้จุหน่อย เสียบเป็นมิลเนี่ย ใส่ไป
เจ็บยังไง อู้เจ็บจี๊ด
เดือดไหม
หรือว่าเดือด ไม่รู้อะ
เนี่ยเขาเรียกว่าเดือดเดือดเนี่ยเดือดเดือดเดือดพล่านจำไว้เขาเรียกว่าเดือดพล่าน เดือดพล่านน้ำมันขุ่น เราต้มอะไรเดือดมากๆน้ำมันจะขุ่น มันก็จะไม่น่ากิน เราต้มอะไรถ้าเดือดพล่านต้องเบาแก๊ส ถ้าเป็นถ้าเป็นถ่านก็ต้องใช้เย้าโรย เดี๋ยวเต็มไหม เทไหมเทไหม เดี๋ยวเก็บทำก่อน เดือดไหมโอ้
เดี๋ยวแล้ว
ถ้ามันเดือดเยอะก็ต้องเบาแก๊ส มันน้ำมันขุ่นหมด กระดาษนี้นี่นะ